เราอยากจะปลูกฝังให้กับน้องๆเยาวชนของเรานะครับให้มีความ รู้สึกที่จะต้องรักษาแล้วก็หวงแหนพลังงานของเราไว้นะครับโดยผ่าน character ของตัวก๊อดจิซึ่งปตท.เราใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับ แทนความพยายามที่จะ รักษาพลังงานนะครับอนุรักษ์พลังงานสำหรับอนุชนรุ่นหลังครับผม หลายรูปแบบครับรูปแบบแรกก็จะเป็น on ground นะครับเราก็จะมีทีมงานไปแวะเยี่ยมเยียนโรงเรียนต่างๆนะครับ ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับทั้งหมดเนี่ย50 กว่าโรงเรียนนะครับ ยังมี on air นะครับ on air ก็คือเราจะมีการ์ตูนแอนิเมชันนะครับทั้งหมดมี 42 ตอนครับก็เป็นการผจญภัยของก๊อดจิแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็จะเป็นการสอนน้องๆไปในตัวนะครับเรื่องของความสำคัญของการอนุรักษ์แล้วก็รักษาพลังงานเพื่อเก็บเอาไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังครับผม แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของออนไลน์นะฮะ น้องๆก็ จะได้เล่นเกมนะครับเกิดความสนุกสนานแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะสอนไปด้วยอย่างเช่นของการที่จะปิดไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้เป็นต้นนะครับทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเกมที่เราสามารถไปโหลดได้ในออนไลน์แล้วก็ทุกคนก็สามารถเล่นได้ฟรีครับผม